ส่งงานครับ CRV Gen สาม เครื่อง สองจุดสี่ นะฮะ คันนี้จูนน้ำมัน e ยี่สิบ นะฮะ มาจูนนอกสถานที่นะครับ อยู่แถวคลองหลวงนะฮะ ก็ เพิ่งจูนเสร็จนะครับ วิ่งจูนอยู่ นะฮะ ก็จูนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวขอกลับรถแป๊บหนึ่งนะ โอ้ คันนี้ก็เครื่อง สองจุดสี่ นะฮะ ล้อ สิบแปด ล้อเบาด้วยนะ ล้อเบาด้วย แล้วก็ท่อเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมนะฮะ อ้าว กลับตรงไหนวะ <laughs> หลอนแล้ว หลอนแล้ว อ่ะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอกลับรถแป๊บหนึ่ง นะ ก็ โหมองไม่เห็นเลยอะ เปิดกระจกแป๊บหนึ่งมันฟิล์มมันมืดด้วย ไอ้ยาสักครู่นะ โอเค ก็ ดูสดจุดถนนจริงนะครับ ก็เรา สถานที่ผมก็เอาตัวนี้มาด้วยนะ เอ เอฟ ไว Band นะครับ ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ ไม่มีตัวนี้ผมไม่จูนนะฮะ เพราะว่าจูนด้วยจิตสัมผัส ไม่ไม่ได้เทพขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็นี่นะครับ จูนจริงนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตาเล่นกัน วิ่งแบบลอยๆนะ น้ำมัน อี ยี่สิบ ท่อเดิมล้อ สิบแปด ต่อเกียร์นุ่มด้วยนะครับ เชี่ย ขึ้นโคตรดี โห Accord จี แปด สองจุดสี่ สองจุดสี่ มีโดนเลยอย่างเงี้ย โอ้ยขึ้นดีจริงอ่ะ อ่ะ อันหนึ่งนะฮะ ขอแซงรถแป๊บหนึ่ง มาดูต่อ อุ้ยพอเถอะรถเยอะแล้ว ได้ไหมอ่ะ อ่ะ โอเค พอแล้ว นะฮะ ก็ สองจุดสี่ นะครับ CRV ทั้ง สองจุดศูนย์ และ สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ อาการจะเวลาใส่เกียร์ รอบตกนะฮะ คือเป็นปกติของกล่องมันอยู่แล้วนะครับ มันจะ drop รอบลงมานะฮะ มันก็เลยผลพลอยได้ก็คือสั่น นะครับ ที่เครื่องสั่นกัน มีพอเถอะ อ่ะ ก็ ปรับให้หมดนะครับ ทั้ง สองจุดศูนย์ สองจุดสี่ แก้เรื่องตัวสั่นให้ครบๆนะฮะ แล้วก็จูนตามน้ำมันที่ใช้งานนะครับ ตามของที่มีนะฮะ มีท่อ ท่อทำมาดีไม่ดี จูนตามของทุกอย่างนะครับ อ่ะ โอเค พี่จูนจูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะครับ ยกเว้นแต่สลับเกียร์นะฮะ ออโต้ไป เอ็ม ที เอ็ม ที ไปออโต้ หรือติดตั้งเทอร์โบหรืออยากจูนของเดิมนะครับ แล้วก็หน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ อยู่หน้าปากซอยอีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ มีบริการจูนนอกสถานที่ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไป บวกค่าเดินทางนะฮะ ไกลจัดเหนือสุดออกสุดใต้สุด รวมกันสามคันเลยครับ ไปแน่นอนนะฮะ แล้วก็ ติดตามเราได้ทั้งสามช่องทางนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P จู Remap Honda ก็เจอหมดเลยนะครับ ทั้งสามช่องทาง นะฮะ โอเค ก็ นิดนึง สำหรับ สาย ล้อโตนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ขอบสิบเจ็ดขึ้นไปนะครับ หรืออย่างพวก CRV Accord ที่ใส่ สิบแปด หรือ ยี่สิบ กัน นะครับ แนะนำเลยฮะ หาล้อเบาใส่นะครับ ล้อเบา มีผลอย่างแรงเลยนะครับสำหรับพวกล้อโตนะฮะ ก็ ผมจูนมา หลายหลายร้อยคันเนี่ย ผมก็เจอทั้งล้อหนัก ล้อเบา ล้อแท้ นะครับ มันต่างกันจริงๆ แค่ขอบสิบแปดเนี่ย ล้อ ล้อหนักกับล้อเบาเนี่ย ก็ต่างกันแล้วนะอัตราเร่งเนี่ยนะครับ ขับรู้เลย นะฮะ ยิ่งยี่สิบนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ยี่สิบล้อเบาไว้ก่อน ดีสุดนะฮะ เลนโซ่นาย่าหาใส่กันไปก่อนเลยนะครับ อ่ะ โอเค ก็บ่นแค่นี้ดีกว่า ส่งงานครับ CRV เจ็ดสาม สองจุดสี่ จูนน้ำมัน อี ยี่สิบ ล้อ สิบแปด ล้อเบาท่อเดิมนะครับ ขอบคุณครับ